สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีธนูนะครับ ในเดือนมิถุนายน 2564 ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง และก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ ในช่วงนี้นะครับจะมีการลดค่าครูนะครับหรือค่าดูดวงลงนะครับยังไงใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ ID มาถามค่าครูนะครับเพราะว่า ช่วงนี้เป็นภาวะเศรษฐกิจตกต่ำเนาะแล้วก็โรคระบาดด้วยก็เลยอยากจะช่วยเหลือ ลดค่าครองชีพในหลายๆสิ่งให้นะครับก็เป็นการตอบแทนเนาะลักษณะนี้ครับ เรามาเริ่มต้นนะครับด้วย การโคจรยกย้ายราศีนะครับใน ภาพรวมนะครับในเดือนมิถุนายน 2564 ก็เป็นช่วงปลาย กลางปีแล้วนะครับขออภัย กลางปีแล้วก็ ต้องรีบเนาะเป็นลักษณะที่แต่ว่าเผลอแป๊บเดียวเนาะก็กลางปีแล้วนะครับ ยังไงก็ใครมีแพลนอะไรก็รีบทำซะเนาะแล้วก็ดูจังหวะโอกาสด้วยนะครับเพราะว่า เศรษฐกิจหรือเป็นลักษณะของภาพรวมในสังคมเนี่ยมันไม่ค่อยน่าไว้วางใจสักเท่าไหร่เนาะพยายามศึกษาดีๆนะครับเรียนรู้ดีๆเพราะว่าอาจจะ ทำให้เรานั้นมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นได้ในอนาคตมากมายเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้นะครับภาพรวมการโคจรยกย้ายราศีเรามาดูที่ ดาวประจำตัวกันก่อนนะครับหรือดาวประจำราศีเกิดนั่นเองก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับโคจรตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม 64 นะครับ เข้าสู่ราศีกุมนะครับ ได้มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะจะอยู่ประมาณ 5 เดือนครึ่งนะครับ ช่วงประมาณสิงหากันยานี่แหละนะครับทีนี้ ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนราหูเนาะก็หมายความว่า เราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ สังคมนะครับหมายความว่าการที่ เราจะมีวาสนาที่ดีได้ ต้องเข้าสังคมให้มากนะครับแต่ช่วงนี้โควิดมาเนาะก็ลำบากอยู่พอสมควรแต่คำว่าเข้าสังคมในที่นี้หมายถึง โซเชียลมีเดียก็ได้นะหมายถึงออนไลน์ก็ได้นะไม่ได้แปลว่าเราจะต้องปะกัน เสมอไปถูกไหมครับเพราะว่าเป็นยุคโลกาภิวัตน์แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนราหูราหูไปอยู่ในเรือนพฤษภนะครับราศีพฤษภเป็นตำแหน่งนิจหมายถึงอ่อนกำลังหรือเสื่อมนะครับในรอบ12ราศีนั่นเองนะครับ อยู่ในภพอริซะด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย จะมีวาสนาได้ก็ต้องเข้าสังคม แต่สังคมนั้นนำมาซึ่งปัญหาและอุปสรรค มันหมายถึงอะไร หมายถึงว่า ตัวเราเนี่ยเป็นนักแก้ไขปัญหา อันนี้เราต้องดูพื้นดวงชะตาก่อนนะครับ ย้อนกลับไปดูในพื้นดวงของเราว่าคุณเนี่ยเก่งในด้านของการจัดการ การแก้ไขนะครับ ปัญหาต่างๆอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้เสียอะไรมากมาย แต่แค่ว่าเราต้องเพิ่มศักยภาพ เพิ่มการเรียนรู้ ทักษะความชำนาญเพิ่มขึ้น และเราจะได้รับประโยชน์จากสังคม เพราะเราช่วยเหลือสังคมนั่นเองนะครับ หมายความว่า คนเนี่ยจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ ในสังคมเนี่ยมีเพื่อนฝูงมีพี่น้องด้วย ทำให้เราต้องเข้าไปจัดการไปแก้ไข มันห้ามไม่ได้หรอกครับที่จะต้องไปเจอ เพราะอย่าลืมว่า คนส่วนรวมคนส่วนใหญ่เนี่ยมันคอนโทรลยากแล้ว ปัจจุบันนี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าทั้งภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั้ง ถดถอยทั้งโรคระบาดมาเนาะเราก็เห็นอยู่แล้วว่าทุกคนเดือดร้อน ทุกคนก็เห็น อยู่แล้วแบบนี้ครับ ก็หมายความว่าเนี่ยคือหน้าที่ เพราะอะไรไหมดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดีหมายถึงอะไร แพทย์นะครับ พยาบาล มันไม่ใช่พยาบาลนะครับ แพทย์แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกอะไร ครูบาอาจารย์นะครับ รวมถึง นักจัดการนักแก้ไข รวมถึงนักการเมืองด้วยนะครับดาวพฤหัสบดีหมายถึงนักการเมืองด้วย หมายถึงการบริหารแผ่นดินนะครับ แต่อันนั้นเป็นระดับใหญ่นะครับ หมายถึงพวกสสสวอะไรพวกนี้ด้วย แต่อันนั้นก็ต้องเนี่ยยิ่งอยู่ในเรือนราหูคือใช่เลย เพราะว่าพวกสสสวเนี่ยมีอำนาจในมือ แต่ไม่ใช่อำนาจที่แท้จริง หมายถึงว่าอำนาจจากรัฐธรรมนูญผ่านเป็นตัวกลางเหมือนกับ เป็นสื่อครับเหมือนเขาเหมือนกับตัวสสสวพวกเนี้ยที่มีอำนาจในมือเนี่ยคือมีอำนาจจากรัฐธรรมนูญ แต่ว่าผ่านตัวเขาเขามีสิทธิสั่งการได้ แต่เขาไม่ใช่อำนาจของเขาโดยตรงอันแบบเนี้ยเนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดีในเรือนราหูนั่นเองนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ทีนี้ เราก็จะแก้ไขปัญหาสังคมแล้วเกิดผลที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นประมาณนี้เนาะเพราะว่า ดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนราหูแล้วราหูเป็นนิจเนี่ยมันหมายความว่าอำนาจของดาวราหูนะเสื่อมลงนะครับ ก็กลายเป็นว่าสังคมเนี่ยมันมีอิทธิพล ที่น้อยกว่าเราเราอะแข็งกว่าอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีไม่มีตำแหน่ง แต่ดาวราหูอ่อนกำลัง กลายเป็นว่าตัวเราเนี่ยยังสามารถมี อะไรที่ดีกว่าสังคม เราจึงสามารถช่วยเหลือเขาได้ไงครับ ประมาณนี้อย่างน้อยก็ความรู้แหละอะไรแบบนี้ครับ ทีนี้ มาเริ่มต้นนะครับด้วยการโคจรยกย้ายราศีดวงแรกนะครับในเดือนมิถุนายน 2564 ก็คือดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยนะครับตอนแรกอยู่ในราศีเมถุน แล้วก็ ย้ายราศีนะครับเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ 2 มิถุนายน 2564 ได้ตำแหน่งนิจนะครับ ดังนั้นจะมีนิจอยู่ 2 ดวงนะครับในเดือนนี้คือ ดาวราหูและดาวอังคารนั่นเองคู่ธาตุลมเป็นนิจทั้งคู่นะครับ ดาวอังคารเป็นนิจในราศีกรกฎเนี่ยมันหมายถึง อารมณ์ ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลมหมายถึงอารมณ์อยู่ในราศีธาตุน้ำต้นธาตุราศีกรกฎเนี่ยมันหมายถึงจริตจิตใจก็หมายถึงจิตใจที่ปั่นป่วน ดาวอังคารเป็นธาตุลมไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำปั่นป่วนนะครับหมายถึงว่าใจรู้สึกกระสับกระส่ายรู้สึกมันไม่โอเคนะครับมันเหมือนกับแบบ ขุ่นข้องหมองใจอ่ะเพราะอะไรดาวเสาร์ เหลือบไปดูที่ราศีมังกรนะครับราศีมังกรเนี่ยอยู่ในภพการเงินนะเป็นเกษตรนะเล็งไปที่ดาวอังคารนะครับหมายถึงความเครียดความกดดันและดาวอังคารดันเป็นนิจด้วยนะครับหมายถึงว่า มันหนักหนาสากันเหลือเกินรู้สึกเบื่อรู้สึก ท้อรู้สึกไม่ไหวแล้วไม่อยากไปต่อ ก็กลายเป็นว่าการกระทำไม่ไปไงครับดาวอังคารเป็นนิจหมายถึง action และการกระทำด้วยมันเป็นนิจหมายถึงเบื่อไม่อยากทำละอึดอัดนะครับมันรู้สึกแบบท้อไปหมดอะเพราะอะไร ปัญหาสังคมวุ่นวายเพราะตัวเองไปตกในสังคมมันเจอปัญหาเยอะครับมันก็รู้สึกเบื่อรู้สึกท้อรู้สึกรำคาญรู้สึก ไม่เอาละอย่างเงี้ยมันจะมีความหมายแบบนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยพยายามแก้ไขโดยเร่งด่วน โดยเร่งด่วนนะครับให้รีบที่สุดเพราะว่า ดาวอังคารเป็นดาวที่ค่อนข้างสำคัญหมายถึงการ action นะครับ คืออย่างนี้ผมที่บอกว่าให้รีบ เปลี่ยนแปลงเพราะอะไร ให้รีบ ทำให้จิตใจฟื้นฟูขึ้นมาเร็วๆเพราะว่า อย่าลืมว่าเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยการเงินก็ฝืดเคืองไปด้วยนะต่อให้มันเป็นเกษตรก็ตามแต่ดาวเสาร์เป็นเกษตรเนี่ยมันมีดีมีเสียตรงที่ว่าในภพการเงินเนาะมันหมายความว่าฝืดเคืองในช่วงแรกแต่ยั่งยืนในช่วงหลังเป็นกอบเป็นกำในเบื้องหลัง ทีหลังอย่างเงี้ยครับมันหมายถึงว่าน้ำซึมบ่อทรายนะหรือ ยกตัวอย่างง่ายๆจะได้เข้าใจกันก็คือ หยอดเงินใส่กระปุกหมูวันละบาท วันละบาทนี่คือน้อยมากถูกไหมครับมันเหมือนกับแบบ เหมือนไม่มีค่าอะไรเลยอ่ะในสมัยนี้นะมันเหมือนไม่มีค่าเลยบาทหนึ่งเนี่ยซื้อลูกอมยังไม่ได้เลยนะครับเป็นลักษณะนี้มันก็แบบหยอดไปหยอดไปเรื่อยๆมันก็สุดท้ายคือความมั่นคงหมายถึงกระปุกหมูที่ใหญ่นะไม่ใช่กระปุกหมูแบบเท่ากำปั้นนะแต่หมายถึงว่ากระปุกหมูที่แบบ อย่างน้อยเท่าหัวเราอ่ะประมาณเนี้ยกระปุกหมูใหญ่ๆอ่ะ ทีนี้เราทุบให้มันแตกเนี่ยมันเอามานับ ทีละบาททีละบาทเนี่ยหรือ10บาทก็ได้ถ้าเราหยอด10บาทก็หมายถึงเหรียญ10เนาะมันก็มากไงครับมันก็ถือว่าอาจจะเป็นพันเป็นหมื่นก็ได้อะไรแบบนี้ถึงมันจะไม่ได้มากมายอะไรแต่มันมีนัยยะสำคัญแฝงคำพยากรณ์ไว้ว่าที่ผมเนี่ยเปรียบเทียบให้ฟังว่า มันเหมือนกับ การที่เราทำวันละนิดวันละหน่อยได้ผลวันละนิดวันละหน่อยแต่สุดท้ายมันจะพอกพูน นะครับทำให้มันแบบ เยอะๆอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าคนจีนเขาจะชอบถือในเรื่องของกระปุกหมูที่แบบว่ามันอ้วนพีมันมีการเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์นะครับดังนั้นเนี่ยมันก็มีความหมายแบบนี้ด้วยนะครับหมายความว่าเราก็จะได้ความมั่งมีความสมบูรณ์อย่าเกี่ยงงอนกับโชคลาภที่ได้มาเล็กๆน้อยๆแต่สุดท้ายมันก็เป็นปึกแผ่นมันก็ใหญ่และอย่างหนึ่งดาวเสาร์ไม่ธรรมดาตรงที่ว่าพอมันได้เสร็จปุ๊บมันคือความยั่งยืนและความถาวรเนี่ยคือสิ่งนี้คือจะติดตัวเราไปตลอดก็หมายถึงว่า ถ้ารวยก็คือรวยแบบยาวเลยแบบนี้ครับไม่ได้รวยแบบว่ารวย3วัน4วันแล้วก็ตกอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นเหมือนคนอื่นเขานะครับ คุณยาก แสนลำเค็ญในเรื่องของการเงินแต่พอได้ดีแล้วเนี่ยมันจะมั่นคงเลยนะเป็นลักษณะนี้มันก็มีดีมีเสียนะครับคนอื่นเขาได้ปั๊บๆแล้วมันก็ตกเพราะอะไร ดาวเคลื่อนไหวเร็วมากๆนะครับ โดยเฉพาะคนราศีเมถุนเนี่ยได้ดาวจันทร์เป็นการเงินนะครับได้ทีละเล็กทีละน้อยได้เป็นเงินเดือนเนี่ย มันก็หมดเร็วเพราะว่ามันโคจรไวมากๆเลย1เดือนก็มาครบรอบละ1เดือนก็มาครบรอบละเดี๋ยวผ่านอริมรณะวินาศอาฆาตชะตาเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ย แต่ตัวคุณเนี่ยกว่ามันจะเคลื่อนทีละองศาเนี่ยช้ามากมันก็หมายถึงว่าได้ก็ได้ช้าได้น้อยแต่พอเวลาได้เสร็จมันก็ทับถมองศาเยอะขึ้นเรื่อยๆก็หมายถึงเงินเราก็จะงอกเงยขึ้นมากเรื่อยๆด้วยแต่มันอยู่ที่ความคิดและการเลือกการตัดสินใจและการกระทำของแต่ละคนเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับบางคนเนี่ยมีน้อยใช้เยอะ ก็ไม่เหลือเก็บอย่างเงี้ยแต่มันต้องเก็บนะดาวเสาร์บอกเลยว่าต้องเก็บมันคือความตนีทีเหนียว ห <laughs> มายถึงความมัธยัสถ์นั่นเองคือดาวเสาร์ในทางโหราศาสตร์เขาจะแฝงไว้เลยว่าเป็นคนที่ ถ้าเป็นเกษตรนะหมายถึงสำหรับคนที่เกิดมาแล้วมีดาวเสาร์อยู่เป็นเกษตรเนี่ยเป็นคนที่ตนีทีเหนียวขี้งกนะครับ ประหยัดมัธยัสถ์ อดออมอย่างเงี้ยครับเป็นลักษณะนั้นเลยมันถึงมั่งมีไงนั่นแหละนะครับก็แล้วแต่เนาะเป็นลักษณะนี้ก็ จะทำให้ แล้วมีที่ดินเยอะด้วยนะสำหรับคนที่ได้เกษตรเนาะเป็นลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ยคุณจะมั่นคงจนสามารถ เพิ่มระดับฐานะของตัวเองมีหลักทรัพย์อสังหาด้วยซ้ำด้วยนะครับเป็นลักษณะนี้เนาะยังไงก็มองในภาพกว้างภาพรวมเนาะอย่าไปสนใจอย่าไปแคร์มากมายสำหรับในแต่ละเดือนเพราะว่าของเราอะได้ดีในอนาคตได้ดีแบบยาวได้ดีแบบ ในอนาคตอะเราก็ต้องโฟกัสอนาคตดังนั้นวิธีการแก้ดาวอังคารเนี่ยคือ เราต้อง มีแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็ตั้งโฟกัสใหญ่ๆเข้าไว้แล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงจุดเป้าหมายมันก็จะลุกขึ้นมาทำเองมนุษย์เราพอเวลาเชื่อสิ่งใดคิดสิ่งใดทำมันก็จะทำสิ่งนั้นนะครับก็กลายเป็นว่าด้วยความอยากได้ไงดาวอังคารคือดาวแห่งความอยากได้ใครมีครับมันก็จะลุกขึ้นมาทำนั่นเองก็จะมี power มากขึ้นนี่คือกุศโลบายนะครับต่อไปดาวอาทิตย์นะครับจะย้ายราศีเข้าสู่เมถุนในวันที่15มิถุนายน64ได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับก็ อยู่ในภพปัตตนิหุ้นส่วนคู่ของคู่สัญญาเนาะก็เด่นดังหรูเลยนะครับเพราะว่า ได้ดาวอาทิตย์ได้ราชาโชคหมายถึงมีเสน่ห์มีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนด้วยความ เขาเรียกว่ามี ออร่านะครับดาวอาทิตย์หมายถึงความสว่างหมายถึงความเฉิดฉายหมายถึงความมี ระดับนะครับแล้วได้ตำแหน่งราชาโชคแปลว่าได้ดีจากการมีชื่อเสียงได้อะไรง่ายๆนะครับมันเหมือนกับได้แล้วได้อีกมีคนให้แบบง่ายๆหยิบยื่นให้ง่ายๆโดยไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเปลืองแรงมากแต่จะใช้ความโดดเด่นการดูดีการมีเครดิตที่ดีเนี่ยดึงดูดมานะครับมันเหมือนกับเป็นเครื่องมือหรือบันไดนั่นเองทำให้เราเนี่ยคือหมายถึงว่า เหมือนยกตัวอย่างง่ายๆให้คุณเข้าใจคือตำแหน่งยิ่งสูงเงินเดือนยิ่งสูงถูกไหมครับก็หมายความว่าตรงจุดนี้แหละก็หมายความว่า ถ้าเรามีศักยภาพมากขึ้นเรามีความโดดเด่นมากขึ้นเท่าไหร่เงินเราก็จะได้มากขึ้นเท่านั้นเราก็จะหาเงินได้มากขึ้นเท่านั้นถูกไหมครับตามตำแหน่งเนาะมันก็คือความสามารถเราที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละดังนั้นเนี่ยมันแฝงด้วยหนึ่งความสามารถเรามีถึง2มันก็ทำให้เกิดความโดดเด่นดูดี ดู เขาเรียกว่ามีศักยภาพ เสร็จแล้วมันก็จะเป็นระดับ3ขึ้นมาก็คือเงินก็จะได้มากขึ้นตามระดับตามฐานะตาม ความที่เรามีศักยภาพอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะแฝงกันแบบนี้แหละดังนั้นมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันดูง่ายขึ้นดีขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้มันอยู่ในภพคู่ของหุ้นส่วนคู่สัญญาแปลว่าก็ พากันโดดเด่นเนาะพากันดูดีพากันมีเครดิตที่ดีก็สามารถเอาไปต่อยอดพัฒนาต่างๆหรือดึงดูดคู่ทำให้เกิดการเขาเรียกว่าทำ เขาเรียกว่าทำอะไรสนธิสัญญาการ ทำร่วมหุ้นลงทุนแบบนี้ได้ด้วยนะครับต่อไปดาวศุกร์ดวงสุดท้ายนะครับดวงที่3จะย้ายราศีในวันที่25มิถุนายน64ปลายเดือนแล้วเนาะได้ตำแหน่งราชาโชคดังนั้นเดือนนี้จะมีราชาโชค2ตัวถือว่าได้ง่ายมากๆเลย คืออย่างนี้ครับดาวอังคารอ่อนกำลังใช่ไหมในราศีกรกฎเนี่ยเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้ามากรกฎด้วยเนี่ยมันก็ทำให้ ดาวอังคารเนี่ยฟื้นขึ้นมาระดับหนึ่งมันเป็นคู่มิตรครับ1ได้คู่มิตร2ได้ราชาโชคด้วยดาวศุกร์เนี่ยก็กลายเป็นว่าได้เบิ้ลเลยนะอยู่ในภพเรือนของมรณะนะครับมันหมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับ เมื่อมันได้ยากเมื่อมีการสูญเสียเมื่อมันไม่โอเคอะทุกสิ่งทุกอย่างมรณะหมายถึงการสูญเสียการพลัดพรากการจากลาการจาก เดินทางไกลอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าพอมีดาวคู่มิตรมาหมายถึงว่ามีมิตรคอยช่วยเหลือมีมิตรคอย อยู่เคียงข้างเราหมายความว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยวเพียงลำพังเราไม่ได้แก้ไขเพียงลำพังเราไม่ได้ เผชิญปัญหาทุกอย่างเพียงลำพังแต่มีคนคอยช่วยเหลือเหมือนกับแบบ คือสูญเสียสิ่งใดไปก็จะได้สิ่งนั้นกลับคืนหมายความว่า เราสูญเสียในบางสิ่งบางอย่างไปมรณะหมายถึงสูญเสียเนาะแล้วมีมิตรคอยช่วยเหลือก็คือได้สิ่งนั้นคืนมาก็หมายความว่าเขาจะทดแทนนะไม่ได้หมายว่าเสียไปแล้วได้คืนนะมันไม่มีอะไรที่เสียไปแล้วได้คืนแบบ ง่ายๆมีน้อยมากแต่ส่วนมากมันหมายความว่าในที่นี้หมายความว่า พอมันสูญเสียไปแล้วเขาจะ อาจจะมีการทดแทนให้หรืออาจจะหยิบยื่นให้อะไรแบบนี้ครับหรือเราอาจจะอำนวย ให้เรานั้นสามารถได้คืนมาในสิ่งที่สูญเสียไปอย่างเงี้ยครับก็มีตัวแทน มาทดแทนเขาเรียกว่ามีการทดแทนขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ ยังไงก็พยายามปล่อยวางให้มากเพราะดาวเสาร์เล็งเนาะเป็นเกษตรเนี่ยมันแข็งมากเลยนะ มันหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะ ดีขึ้นนะครับหลังจากที่รู้จักปล่อยวางบ้างนะครับรู้จักการมีสติสติมาปัญญาเกิดสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ไปด้วยดีนะครับแต่ดาวพุธเนี่ยดาวแห่งสติมันกุมกับดาวราหูเป็นคู่ ไม่ดีนะครับหมายถึงระวังเรื่องของเอกสารสัญญาการพูดการเจรจาการสื่อสารจะเป็นพิษเป็นภัยและสูงสุดเป็นคดีความได้เลยนะครับยังไงก็พยายามสอดส่องดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาและคำพูดนะคิดให้มากก่อนจะพูดอะไรด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาตามมาด้วยนั่นเองนะครับในเดือนมิถุนายน 2564 นี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ยทำอย่างไรคิดอย่างไรเลือกอย่างไรนะครับก็จะได้ในสิ่งนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วถ้าทำดีแล้วก็จะได้รับผลดีตอบแทนนั่นเองนะครับยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ